สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เศรษฐกิจชาวบ้าน วันนี้เราจะพาทุกท่านคนมาอัปเดตสถานการณ์ราคาปาล์มน้ำมัน ที่เรียกได้ว่ากำลังขยับขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในช่วงปลายปี 2567 จนถึงต้นปี 2568 ราคาปาล์มน้ำมันตอนนี้เป็นอย่างไรนั้น เห็นได้จากมีแนวโน้มมีราคาที่เพิ่มสูงขึ้น โดยราคาปาล์มน้ำมันของไทยตุลาคม 2567 ถึงกุมภาพันธ์ 2568 เป็นปาล์มทลาย โรงงานรับซื้อ 18% มาจากแหล่งผลิตสำคัญ 3 จังหวัดได้แก่ สุราษฎร์ธานี กระบี่ ชุมพร เริ่มจากตุลาคม 2567 ราคา 7 บาท 63 สตางค์ พฤศจิกายน 2567 ราคา 8 บาท 6 สตางค์ ธันวาคม 2567 ราคา 7.9 บาท มกราคม 2568 ราคา 8.5 บาท และกุมภาพันธ์ 2568 ในต่อกิโลกรัม ช่วงนี้ถึงเป็นกระแสที่เกษตรกรต้องรู้ 1 ราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง จากข้อมูลช่วงปลายปี 2567 ถึงต้นปี 2568 ราคาปาล์มน้ำมันในหลายจังหวัดหลัก เช่น สุราษฎร์ธานี กระบี่ ชุมพร มีแนวโน้มขยับขึ้นอย่างชัดเจน ตัวเลขขยับจาก 7 บาท 63 สตางค์ต่อกิโลกรัม ไปจนถึง 9 บาท 3 สตางค์ต่อกิโลกรัม ภายในไม่กี่เดือน ซึ่งถือว่าสูงขึ้นกว่าช่วงก่อนหน้า และเป็นราคาที่ช่วยให้เกษตรกรพอมีกำไร 2. ตลาดส่งออกและความต้องการภายในประเทศเริ่มดีขึ้น ความต้องการใช้น้ำมันปาล์มในอุตสาหกรรมอาหารและพลังงานเริ่มกลับมาคึกคัก มีการส่งออกเพิ่มไปยังประเทศเพื่อนบ้าน และตลาดใหญ่ เช่น อินเดีย รัฐบาลเองก็มีนโยบายสนับสนุนการใช้พลังงานทดแทน เช่น ไบโอดีเซล ซึ่งต้องใช้น้ำมันปาล์มเป็นวัตถุดิบ 3 จังหวะทองในการวางแผนขายและผลิต ราคาดีขึ้นแบบนี้ เกษตรกรต้องรู้ว่าจะเก็บผลผลิตไว้ขายตอนไหน จะขายให้ใคร จะรวมกลุ่มหรือขายเดี่ยวถึงจะได้ราคาดี ถ้ารู้ทันราคาตลาดจะวางแผนการผลิตและการขายได้ดีขึ้น ไม่เสียโอกาสในตรงนี้ 4. มีโอกาสเสี่ยง ถ้าไม่ติดตามข้อมูล ถ้าไม่ตามกระแส อาจโดนกดราคาหรือขายในช่วงราคาตก เพราะราคาปาล์มขึ้นเร็ว แต่ก็มีโอกาสลงไว ถ้าตลาดส่งออกสะดุดหรือความต้องการลดลง สรุปได้ว่าเพราะตอนนี้ ราคาปาล์มน้ำมันกำลังอยู่ในขาขึ้น และเป็นโอกาสสำคัญที่เกษตรกรต้องรู้ทัน ทั้งความเคลื่อนไหวของตลาดในประเทศและต่างประเทศ รวมถึงนโยบายรัฐที่อาจส่งผลกับราคาขาย ถ้าไม่ตามตอนนี้ อาจพลาดโอกาสดีไปได้ง่ายๆ ค่ะ วิเคราะห์สาเหตุ ทำไมราคาปาล์มน้ำมันถึงปรับตัวสูงขึ้น ทุกคนอยากรู้กันแล้วใช่ไหม ว่าราคาปาล์มน้ำมันที่ขยับขึ้นต่อเนื่องช่วงปลายปี 2567 ถึงต้นปี 2568 นี้ มันเกิดจากอะไร วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเป็นข้อๆไปเลย 1. ความต้องการใช้ปาล์มน้ำมันสูงขึ้น ทั้งในประเทศและตลาดโลก โดยในประเทศตอนนี้ความต้องการใช้น้ำมันปาล์มในอุตสาหกรรมอาหารเพิ่มขึ้น เพราะไทยใช้เป็นส่วนประกอบหลักในผลิตภัณฑ์หลายอย่าง เช่น น้ำมันพืช บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ขนมขบเคี้ยว นอกจากนี้ภาครัฐยังมีนโยบายส่งเสริมไบโอดีเซล B10 และ B20 ที่ใช้ปาล์มน้ำมันเป็นวัตถุดิบหลัก ทำให้เกิด demand เพิ่มขึ้น ส่วนในตลาดโลก ตลาดส่งออก โดยเฉพาะอินเดีย จีน และยุโรป มีความต้องการน้ำมันปาล์มเพิ่มขึ้น เนื่องจากปัจจัยด้านราคาที่ถูกกว่าน้ำมันพืชชนิดอื่น เช่น น้ำมันถั่วเหลือง และน้ำมันคาโนลา ประเทศอินโดนีเซียและมาเลเซีย ซึ่งเป็นผู้ผลิตปาล์มรายใหญ่ ก็มีนโยบายจำกัดการส่งออกบางช่วง ทำให้ความต้องการนำเข้าจากไทยเพิ่มขึ้น เมื่อ demand เพิ่มขึ้น แน่นอนค่ะ ราคาก็ต้องขยับขึ้นตาม 2. ปริมาณผลผลิตและคุณภาพของปาล์มในประเทศ ปีนี้ฝนตกสม่ำเสมอ ทำให้ปาล์มติดผลดีขึ้น เกษตรกรสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้มากขึ้น แต่ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นไม่ได้กระทบราคาในเชิงลบ เพราะตลาดมีความต้องการสูง ทำให้ราคายังทรงตัวในระดับดี โรงงานสกัดน้ำมันปาล์มก็มีการแข่งขันกันรับซื้อ เพิ่มอำนาจต่อรองให้เกษตรกรได้ราคาที่ดีขึ้น แต่ถึงแม้ผลผลิตจะเพิ่มขึ้น แต่เพราะตลาดยังต้องการเยอะ ราคาจึงยังทรงตัวในระดับที่เกษตรกรยิ้มได้ค่ะ 3. ปัจจัยต้นทุน ค่าแรงปุ๋ยพลังงานดันราคาขึ้น ต้นทุนที่เพิ่มขึ้น กดดันให้ราคาปาล์มต้องขยับสูงขึ้นด้วย ค่าปุ๋ยเคมี ราคายังคงสูงขึ้นจากปีก่อน เนื่องจากต้นทุนวัตถุดิบในตลาดโลก ค่าแรงภาคเกษตร ในบางพื้นที่เพิ่มขึ้น ทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น ราคาน้ำมันแพงขึ้น ส่งผลต่อต้นทุนการขนส่งและการแปรรูปต้นทุนสูงขึ้นแบบนี้ ทำให้ราคาผลผลิตปาล์มต้องปรับตัวขึ้นตาม เพื่อให้คุ้มค่ากับการผลิตของเกษตรกรค่ะ 4. นโยบายภาครัฐและการควบคุมตลาด รัฐบาลมีมาตรการส่งเสริมปาล์มน้ำมัน ผ่านการควบคุมการนำเข้าและกระตุ้นการใช้ในประเทศ มีการสนับสนุนไบโอดีเซลเพื่อให้เกิดการใช้ปาล์มในภาคพลังงานมากขึ้น การควบคุมสต็อกปาล์มในประเทศ ทำให้ไม่มีการทุ่มตลาดจนราคาตก ทั้งหมดนี้คือปัจจัยหลักที่ทำให้ราคาปาล์มน้ำมันในปี 2568 ดูดีขึ้นกว่าช่วงก่อน แต่ราคาจะไปได้อีกไกลแค่ไหน ไปดูกันในช่วงต่อไปค่ะ สรุป วิเคราะห์สาเหตุ 1. ความต้องการใช้น้ำมันปาล์มทั้งในประเทศและตลาดโลกสูงขึ้น 2. ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นไม่ได้ทำให้ราคาตก เพราะตลาดยังต้องการเยอะ 3. ต้นทุนปุ๋ย ค่าแรง พลังงานสูงขึ้น ดันให้ราคาปาล์มขยับตาม จะพูดถึงผลกระทบและโอกาส เมื่อราคาปาล์มน้ำมันขยับขึ้นแบบนี้ หลายคนอาจคิดว่ามีแต่เรื่องดีๆ แต่จริงๆ แล้วมันมีทั้งผลกระทบและโอกาสที่เกษตรกรและคนในวงการต้องรู้ทันค่ะ ผลกระทบ ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น ถึงแม้ราคาขายจะดีขึ้น แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าค่าปุ๋ย ค่าแรง และค่าน้ำมันยังสูง ทำให้ต้นทุนต่อไร่เพิ่มขึ้นเช่นกัน ถ้าบริหารไม่ดี อาจได้ราคาเพิ่ม แต่กำไรจริงกลับไม่ได้มากอย่างที่คิด ความเสี่ยงจากตลาดโลก ถ้าประเทศผู้นำเข้า เช่น อินเดีย หรือจีน เปลี่ยนไปใช้น้ำมันพืชชนิดอื่น หรือจำกัดการนำเข้า ราคาปาล์มไทยอาจสะดุดได้ทันที การพึ่งพาตลาดส่งออกมากเกินไป ทำให้ความผันผวนสูง อาจเกิดภาวะผลผลิตล้นตลาด ถ้าเกษตรกรจำนวนมากแห่ปลูกเพิ่มเพราะราคาดี ช่วงปลายปีอาจเกิดภาวะปาล์มล้นตลาด และราคากลับมาดิ่งลงได้ โอกาสวางแผนการผลิตและการขายให้แม่นยำ นี่คือโอกาสทองของเกษตรกร ที่จะใช้ช่วงราคาดีในการวางแผนขายผลผลิตล่วงหน้า รวมกลุ่มเกษตรกรต่อรองราคาขายกับโรงงานได้ดีขึ้น สร้างมูลค่าเพิ่มจากผลิตภัณฑ์แปรรูป ใครที่มีทุนหรือกลุ่มวิสาหกิจ ลองมองหาการแปรรูปปาล์ม เช่น น้ำมันปาล์มขวด ไบโอดีเซล หรือสินค้าเกษตรแปรรูปอื่นๆ ตลาดในประเทศและออนไลน์ยังเติบโตได้อีกมาก โอกาสต่อยอดสู่พลังงานทดแทน ภาครัฐผลักดันไบโอดีเซลมากขึ้น เกษตรกรสามารถผลักดันขายเข้าสู่โครงการรัฐ หรือกลุ่มธุรกิจพลังงานได้ พูดง่ายๆว่าถ้ารู้ทันตลาดแบบนี้ ช่วงราคาดีเป็นโอกาสทองในการวางแผนทำกำไร แต่ถ้าชะล่าใจก็อาจพลาดท่าได้ง่ายๆ เช่นกันค่ะ สรุปใจความสำคัญ ผลกระทบและโอกาส ผลกระทบต้นทุนสูง ตลาดโลกผันผวน เสี่ยงผลผลิตล้นตลาด โอกาสวางแผนขายผลิตให้ดี เพิ่มมูลค่าผ่านการแปรรูป เจาะตลาดพลังงานทดแทน ในช่วงท้าย ข้อเสนอแนะสำหรับเกษตรกร ราคาดีแบบนี้ อย่าเพิ่งรีบขายแบบไม่วางแผนนะคะ เพราะโอกาสมาพร้อมกับความเสี่ยงเสมอ วันนี้ผมมี 3 ข้อแนะนำง่ายๆสำหรับเกษตรกรทุกท่านมาฝากกันค่ะ 1. ติดตามข้อมูลราคาตลาดแบบใกล้ชิด ราคาปาล์มน้ำมันเปลี่ยนเร็วมาก ต้องหมั่นเช็คข้อมูลค่ะ จะได้รู้ทันราคาขึ้นลง และวางแผนขายได้แม่นยำ ไม่โดนกดราคาง่ายๆ ค่ะ 2. รวมกลุ่มเกษตรกรเพื่อเพิ่มอำนาจต่อรอง การขายแบบกลุ่มจะช่วยให้ต่อรองราคากับโรงงานได้ดีขึ้น ช่วยกันขนส่ง ช่วยกันเก็บเกี่ยว ลดต้นทุนไปในตัว มีโอกาสเข้าร่วมโครงการรัฐ หรือขายตรงให้ Entrepreneur ขนาดใหญ่ได้ง่ายขึ้น 3. มองหาโอกาสเพิ่มมูลค่าถ้าทำได้ ลองแปรรูปผลผลิตเอง เช่น ทำน้ำมันปาล์มขวดขายในชุมชน ส่งขายตลาดออนไลน์ ร่วมโครงการไบโอดีเซล หรือพลังงานทดแทนของรัฐ ทำให้ไม่ต้องพึ่งแค่ราคาปาล์มดิบอย่างเดียว สร้างรายได้หลากหลายและมั่นคงมากขึ้น คำแนะนำถ้าทำได้ครบทั้ง 3 ข้อนี้ ดิฉันเชื่อว่าการเป็นเกษตรกรในยุคนี้จะไม่ใช่แค่การขายผลผลิตอย่างเดียว แต่คือการบริหารธุรกิจของตัวเองอย่างมืออาชีพเลยค่ะ อย่าลืมว่าสวนปาล์มของคุณมีค่ามากกว่าแค่ผลผลิตนะคะ ในท้ายที่สุดขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ ฝากกดไลค์ Subscribe และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนเกษตรกรด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เศรษฐกิจชาวบ้าน จะมีอัปเดตดีๆ มาอีกแน่นอนค่ะ